มิติใหม่แห่ง Yeezy ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นหนาขึ้นแล้วก็แพงขึ้น สวัสดีครับ ผมไอท็อปจาก U LooK Top นะฮะ วันนี้เราจะมาดูรองเท้าคู่หนึ่งที่มีการแบบปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ หรือเรียกได้ว่าเป็น โอ จี อีกคู่หนึ่งของ Adidas Yeezy Boost นะฮะ นั่นก็คือนี่เลย Yeezy ห้าร้อย High Slate มันมีความแบบเปลี่ยนแปลงแบบใหม่มาก เพราะปกติ Yeezy ห้าร้อย จะมีความแบบไม่สูงขนาดนี้นะฮะ แต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นรุ่น High ปั๊บ ขนาดก็เปลี่ยนไป แล้วก็ Material บางอย่างเปลี่ยนไปเหมือนกัน เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง เริ่มจากอย่างแรกนะฮะ ถ้าไม่พูดไม่ได้เลยก็คือตัวกล่องที่ขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม คือแบบใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมาก แต่ที่เหมือนเดิมก็คือยังไม่มี Boost อยู่ในตัว ยังเป็นแค่ Yeezy ห้าร้อย อยู่เหมือนเดิม คู่นี้นะฮะ เป็นคู่ที่มีขนาดความใหญ่แบบใหญ่มากและน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะ แต่ว่าเหมือนว่าจะเป็นคู่ที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับหน้าหนาวหรือสำหรับ for winter อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า material ที่ต่างไปคือแบบความหนามันอะออกมาแบบคือกันลมได้ แล้วก็ทำให้แบบอบอุ่นได้ แล้วตัวแบบระบายอากาศที่แบบถ้าเป็นตัว ห้าร้อย ปกติจะมีรูระบายอากาศ แต่อันนี้จะไม่มีนะฮะ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูดีกว่า จะได้แบบเข้าใจง่ายๆขึ้นเนาะ นี่ก็คือตัว Yeezy ห้าร้อย Low นะฮะ เห็นปะ ถ้าเป็น Low เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นแบบเป็นฟองน้ำเหมือนกัน แต่ว่าจะมีรูระบายอากาศ ความสูงก็คือแบบต่างกันลิบลับ คือแบบหายไปเยอะอะ คู่นี้จะออกแบบมาให้มีความหนาแบบหนามาก แล้วก็มีความคล้ายกับตัว Yeezy Rock ไม่ค่อยได้รับความนิยม เพราะว่า Material มันเปลี่ยนจากตรงเนี้ย เปลี่ยนไปจากตรง Low มาเป็น High ปั๊บ แล้วก็แบบ คือคนยังติดภาพกับความเป็นแบบรูระบายอากาศดีๆ ใส่สบายๆ อย่างคู่นี้อยู่ ทั้งที่เป็นทวีปหนาว แต่มันไม่ได้รับความนิยมเลย ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า Material ที่มันเปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็ความหนามันก็เลยขาดสไตล์ หรือว่าแบบสิ่งที่คนเขาแบบต้องการอ่ะ ทั้งที่นี่เป็นสี โอ จี นะฮะ เป็นสีดำแบบดำด้านๆ ดำออกน้ำเงิน อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึง Material เลยดีกว่า ตัว Upper Upper เนี่ยจะรวมไปหมดเลย จะมีตั้งแต่แบบหนัง หนังแคนวาส หนังนูบลักนะฮะ แล้วก็จะมีแบบที่เป็นตัวเนี้ยเป็นฟองน้ำออกมานูนๆ ปุ๊บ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  คือแบบมันนิ่มมาก คือคู่นี้บอกเลยว่ามันนิ่มจริงๆ มีความหนาความสูงใกล้ๆเคียงกันกับตัว เอ เจ วัน นะฮะ หรือว่าตัว Air Jordan วัน คล้ายๆกันความสูง แต่มีความหนาที่มากกว่า ตัวนี้ยังเหมือนเดิมข้างล่างคล้ายๆกับตัวโล ก็สีพื้นข้างล่าง เห็นปะ ตัวเอาโซก็จะเป็นตัวแบบยางเต็มแผ่น แล้วก็มีความแบบแน่นหนาตามสไตล์นะฮะ มันเป็นรองเท้าที่ผมบอกเลยว่าผมใส่แบบเหยียบตรงพื้นลื่นๆแต่มันไม่ลื่นก็คือเหยียบเหยียบตรงพื้นเปียกๆแต่มันไม่ลื่นเออเอางี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดใส่แบบตัวเจ็ดร้อยเหยียบตรงพื้นเปียกๆแล้วแบบมีความลื่นในตัวผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแต่รู้สึกว่าคู่นี้ไม่ค่อยลื่นนะฮะ ก็เลยมีความเหมาะกับการใส่ใน winter ใส่หิมะได้เออสำหรับคนที่ใส่ไปแบบประเทศที่มีหิมะอย่างเงี้ยใส่คู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันก็จะเป็นการเปลี่ยนจากการใส่พวก Timberland หรือว่าพวก Doctor Martens เปลี่ยนมาเป็นตัวเนี้ย ก็ใช้ความรู้สึกที่แบบเออมันแตกต่างมันคือ Yeezy ที่แบบใส่หน้าหนาวเจ๋งดีแต่ตัวนี้นะฮะผมแนะนำว่าสำหรับทุกคนเลย ที่ใส่ให้ระวังตรงขอบเนี่ย เพราะจะเป็นส่วนที่สึกหรอแล้วไปไวมากอย่างผมมีตัว Low ตัว Low ผมเนี่ยเพิ่งใส่ได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ ตรงนี้ไปแล้ว ขูดแล้วด้านข้างขูดนิดหน่อยแต่แบบส่วนด้านในจะขูดมากกว่าแต่ก็ถือว่าโอเคไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้เพราะเราซื้อมาใช้อยู่แล้วปะ นี่เป็นรองเท้าที่มีความแพงขึ้นกว่าตัวเก่า ค่อนข้างพอสมควรนะฮะเพราะตัวเก่าอยู่ที่ประมาณสองร้อยยูโรประมาณเนี้ยแต่ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบยูโร ราคาก็คือเท่ากันกับตัว Yeezy สามห้าศูนย์ก็ถือว่า มันก็ไม่ได้แพงมากถ้าเทียบกับตัวเจ็ดร้อยก็ยังถูกกว่าตัวเจ็ดร้อยอยู่ แล้วก็แบบสูงกว่าใส่สบายคือแบบถ้าทุกคนมองแค่เนี้ยจะรู้สึกสวยหรือไม่สวยวะดีไม่ดีแต่พอคุณเห็น on feet ปุ๊บคุณจะรู้สึกเลยเฮ้ย on feet มันดีว่ะ และนั่นก็เป็น on feet ที่ทุกคนเห็นไปก็มันเป็นอะไรที่รู้สึกแปลกใหม่สำหรับตัว Yeezy อ่ะคนอื่นอาจจะไม่รู้สึกแต่ผมที่เป็นแบบอ่ะแฟนคลับ Yeezy ใส่หลายรุ่นอย่างเงี้ยพอเจอตัว High แบบ มันเป๊ะปังวังเวอร์มากคือแบบเออคือชอบเลยอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจคู่หนึ่งถ้าใครคิดจะเล่นก็ควรเล่นนะฮะราคาไม่แรงไม่สูงและก็ไม่พุ่งบอกเลย ใครที่หวังกับรีทรง resale คือแบบเออมันไม่สูงแน่นอนคุณจะซื้อได้ง่ายขึ้นหรือใครที่ซื้อมากะเก็งกำไรเตรียมขายก็ไม่ต้องเก็บไว้หรอกจริงๆเพราะว่ามันไม่น่าจะขึ้นหรอกสีนี้ส่วนความอบอุ่นผมบอกเลยว่ามันอุ่นอุ่นจริงๆคือถ้าเกิดใครที่ ใส่ เอ เจ วัน หรือว่า Air Jordan หนึ่ง ใช่ป่ะจะรู้เลยว่าแบบเออมันจะมีความหนาวในตัวถึงมันจะสูงแต่พอใส่ตัวนี้ปุ๊บ กึ่งๆกับบูทเลยอะรองเท้าบูทที่แบบเออมันกันหนาวได้ถือว่าดีส่วนไซส์นะฮะปกติผมจะใส่รองเท้าแบบสี่สิบสามซื้อสี่สิบสี่แต่ตัวเนี้ยผมจะต้องซื้อแบบสี่สิบสี่ครึ่งและคู่เนี้ยผมดันพลาดซื้อแบบ สี่สิบสาม มาคือแบบโคตรโง่คือแบบพลาดจริงๆ ซื้อมาผิดไซส์แล้วก็เลยต้องปล่อยไป เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมก็เลยเอาเข้ามาอยู่ในซีรีส์ไม่รักก็ต้องปล่อย อ่า ก็คือเป็นอีกคู่หนึ่งที่อยู่ในซีรีส์นี้ เพราะว่าได้มาแล้วต้องปล่อยไปทั้งที่แบบอยากจะเก็บไว้ใจแทบขาด แต่ว่าสั่งมาผิดไซส์ก็เลยใส่ไม่ได้ น่าเล่นจริงๆ แนะนำสำหรับคนที่ไม่มีหรือใครที่แบบเคยมีตัวรุ่น Low มาแล้ว ถ้าอัปเกรดมาเป็น High ก็ ให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเป็น คลิป วี เอส แล้วกันระหว่างตัว Low และ High ให้ทุกคนได้ดูกันว่าเออคู่ไหนเจ๋งกว่ากัน แล้วทุกคนจะชอบคู่ไหน และใครที่แบบอยากรู้ว่า Low หรือ High เงี้ยก็ไปตามดูคลิปนั้น จะได้ไปดูว่าเอ้ยความคิดเห็นของเพื่อนๆชอบคู่ไหนมากกว่ากัน ก็ประมาณนี้ฮะสายก็จะเป็นสายแบบห้าร้อยธรรมดาเออสายไม่ได้มีอะไรแตกต่างไป ไงถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์หรือแนะนำติชมกันได้ สำหรับวันนี้ผมคงจะต้องไปแล้วนะครับ อาจจะมีพูดลืมนู่นนี่นั่นเพราะแบบไม่ได้พูดนานก็อาจจะลืมหรือแบบ ตกหล่นอะไรมาบ้างก็เขียนถามกันได้ใน ไอ จี หรือว่า ในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วกันสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย